หลังจากทานไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมานะคะมีความรู้สึกว่าสายสายตาดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แสบตาแล้วก็น้ำตาไม่ไหลอีกแล้วนะคะ
น้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลเนี่ยทานเข้าไปแล้วประมาณ สองสาม ขวด รู้สึกว่าอาการที่เป็นต่างๆเนี่ยบรรเทาลง
อันนี้แหละค่ะที่ฉันดิฉันเรียกว่าอาหารสมองอะค่ะเป็นน้ำมันปลาไหลทะเลน้ำลึกอะค่ะ นี่แหละค่ะเช้าตื่นมาก็กินได้เลยค่ะสามเม็ดก่อนนอนอีกสามเม็ดแต่ถ้าคนอายุมากๆก็ขอให้กินเป็นเก้าเม็ดนะคะเช้าสามกลางวันสามและก่อนนอนสามอะค่ะมันจะฟื้นฟูได้เร็วมากเลยค่ะ ก็ได้กินก็กินอย่างต่อเนื่องนะสามกระปุก กระปุกแรกกินไปแต่กระปุกแรกก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นมันรู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่งสมองไง นอนหลับลึก ตื่นมาแล้วมันเบามันโล่งสมอง ก็เลยกินอย่างต่อเนื่องก็กินไปหมดสามกระปุกก็ดีขึ้น
เออดิฉันเป็นต้อลมค่ะ มีปัญหาเรื่องสายตา ทีนี้ จะขับรถเนี่ยกลางคืนเดี๋ยวนี้ก็ขับรถไม่ค่อยได้ ก็ดีพอดีเพื่อนก็แนะนำว่าเนี่ย ค่ะเรากินตัวเนี้ยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเราก็เป็นเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เราไม่ค่อยอยากจะขับรถเลยเพราะว่าตาจะเป็นเป็นฝ้าเป็นฟาง ทีนี้ ดิฉันก็ซื้อไปกิน ดิฉันทานไปประมาณ สามวันค่ะ มันตามันตื่นขึ้นมามันจะใสไม่มีฝ้าไม่มีฟาง
ตามบันทึกตำราโบราณของจีนและญี่ปุ่นระบุว่า ปลาไหลทะเลมีคุณสมบัติพิเศษในการบำรุงเลือดบำรุงสมองและปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพแข็งแรงอีกทั้งยังค้นพบว่าในปลาไหลทะเลอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญที่ได้จากการสกัดจากกระดูกไขสันหลังของปลาไหลทะเลได้แก่ ดี เอช เอ ช่วยเสริมสร้างความจำป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง อี พี เอ ลดการเกาะตัวของเม็ดเลือดลดคอเลสเตอรอล วิตามิน เอ บำรุงสายตา บำรุงผิว วิตามิน ดี ช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง และวิตามิน อี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านความชรา ทั้งหมดนี้คุณสามารถพบได้ในม่านกู่สุยจิน น้ำมันสกัดจากกระดูกสันหลังปลาไหลทะเล ที่เป็นแหล่งรวมสุดยอดคุณประโยชน์ในตัวปลาไหลทะเลไว้อย่างมหาศาล นวัตกรรมใหม่ของการดูแลรักษาสุขภาพจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น เหมาะสำหรับเด็กในวัยเติบโต วัยรุ่น วัยเรียน วัยทำงาน และผู้สูงวัย
แม่ก็รู้ว่าหนูขาดมันไม่ได้
ขาดไม่ได้เลยเหรอ
เอาของหนูคืนมา แม่ แม่รู้ไหมฟิมิน่าเนี่ยเขาทำให้หน้าอกกระชับ ผิวพรรณก็แลดูมีน้ำมีนวล ประจำเดือนก็มาปกติ ที่สำคัญนะ จุดซ่อนเร้นก็กระชับ มีน้ำนุ่มชุ่มชื่น ฟิตเปรี้ย กลิ่นนะก็หอมหอม ฟิมิน่าเนี่ยเขาสามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ และก็มะเร็งเต้านม อี น่ากลัว แต่เฟมิน่าเขาป้องกันได้นะแม่ เชื่อไหม
ฟีมีนาสกัดจากสมุนไพรจีนแท้ ผลิตด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ฟีมีนาเป็นที่ยอมรับของสตรีทั่วโลก ห้าถึงหกสิบ ล้านคน อเมริกาให้ใบรับรองความมาตรฐานปลอดภัยสูง ฟรีมีนาจะปรับยินหยางฮอร์โมนภายในศูนย์ความงามของสตรี ฟีมีนาปกป้องโรคเสื่อมสตรี มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ มะเร็งเต้านม ลดการอักเสบของมดลูกและมดลูกทรุด อาการช่องคลอดอักเสบ เชื้อรา ตกขาว ปวดประจำเดือน กลิ่นเหม็นและคัน สมุนไพรจีนแท้ คืนความสาวให้ยาวนาน
ก็ไปทานได้ห้าวันวันละเม็ดทานห้าวันรู้สึกว่า เออเราเนื่องจากว่าเราผ่าผ่าคลอดใช่ไหมคะมันรู้สึกว่าเออมันมีของเสียออกมาจากที่ว่าเราน้ำเราคิดว่าน้ำคาวปลาเนี่ยมันออกหมดแล้วแต่ทีนี้มันออกมาใหม่อีกเราก็เลยคิดว่าเอยเออแสดงว่ามันก็ดีนะก็เลยต้องรีบกลับมาซื้อใหม่เพราะว่าเราเพิ่งทานไปได้แค่ห้าเม็ดก็คืออยากให้ทานต่อเนื่องเพราะคือรู้สึกคือมันกลายเป็นว่าหน้าเราเนี่ยค่ะมันมีเลือดฝาดขึ้น ไม่ใช่ว่าเราเป็นไข้แล้วแก้มแดงคือหน้าเรามีเลือดฝาดขึ้นเพราะว่าจริงๆเรา รถเนี่ยจะเป็นคนหน้าซีดเพราะว่าเลือดน้อยอย่างที่บอกนะคะน่าจะซีดน่าจะขาวซีดพอมาทานฟีมิน่า น่าจะประมาณถึงกล่องที่หกเนี่ยค่ะ ถึงรู้สึกว่าเออแก้มมันมีอมชมพูค่ะ
ก็ทานไปต่อเนื่องเรื่อยๆกล่องที่สามก็เริ่มเริ่มมีอาการว่า เออมันขับออกมาเหมือนสีช็อกโกแลตเลยค่ะหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปแล้วนะคะความรู้สึกก็คือเปลี่ยนไป ไอ้ที่ปวดท้องอยู่เนี่ย ก็รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ไม่ปวดอีกเลยที่สำคัญกล่องที่สองนี่ไม่มีความรู้สึกที่จะปวดท้องเลยเวลาเป็นเมนอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าใช้วิธีวางจุดซ่อนเร้นเอา มันจะเหมือนอะไรมดลูกเราเนี่ยมันแบบมันดึงมันตึงเลยค่ะ มันตึง เหมือนมันจะกระชับด้วยนะคะ เป็นแบบ เป็นเลือดเลยนะคะ เป็นเลือดที่แบบดำเลยค่ะ เป็นเลือดดำแล้วกลิ่นเนี่ย กลิ่นนี่เหมือนอะไรเน่าสิวอะค่ะ สิวนี่จะดำมากแถวๆเนี้ยค่ะดำ มันหายไปแบบไม่รู้ตัวนะคะ กิน แผงที่สามนี่คือ หายเงียบไปเลยนะคะ แบบไม่มี เป็นเวลาเป็น ประจำเดือนมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะปวดหน้าท้องปวดอะไรไปตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
ที่มีนาเคล็ดลับความงามของหญิง ของสวยก็ต้องรักษา อย่าให้เวลามาเป็นเครื่องทำร้าย ต้องป้องกันปกป้องภายใน ต้องป้องกันและปกป้องภายใน ให้สวยแจ่มใสและแข็งแรงสมบูรณ์ ความงามเหนือกาลเวลา สูตรเด็ดเคล็ดลับคุณผู้หญิง ฟีมีน่าเขาจัดเต็มจริงๆ ฟีมีน่าเขาจัดให้เต็มจริงๆ ของดีของแท้ของจริงต้องของสีทองนะจ๊ะเธอ ฟีมีนา เคล็ดลับความงามของหญิง ฟีมีนาเคล็ดลับความงามของหญิง คำเตือน ฟีมิน่าอาจจะทำให้คนข้างๆคุณสะกิดแล้วสะกิดอีก